สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเรากลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะในแบบฝึกทักษะที่ หนึ่งจุดสี่ ค่ะในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนนะคะหลักการเปรียบเทียบจำนวนนะคะง่ายๆนิดเดียวค่ะขั้นตอนที่หนึ่งนะคะนักเรียนนักเรียนลองมาดูว่าหลักของจำนวนแต่ละตัวนั้นมันเท่ากันหรือไม่มาดูเลยค่ะดูนะคะเราจะเปรียบเทียบจำนวนเลขนี้อ่านว่าอะไรคะหนึ่งแสนถูกต้องค่ะกับอะไรคะนักเรียน เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ถูกต้องค่ะเรามาอ่านกันหนึ่งอีกหนึ่งรอบค่ะเปรียบเทียบ หนึ่งแสน กับ เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ค่ะนักเรียนเรามาดูที่ หนึ่งแสน นะคะ หนึ่งแสน เป็นจำนวนที่มีทั้งหมดกี่หลักคะลองนับนะหน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น และแสน แสน ดังนั้นมีทั้งหมดกี่หลักคะ หกหลักค่ะ เห็นไหมคะ เราบอกแล้วว่า หนึ่งแสน คือจำนวนที่เป็น หก หลัก ซึ่งหลักที่อยู่ทางซ้ายสุดคือหลักอะไร ซ้ายสุดคือตรงไหนคะนักเรียน ข้างหน้าหรือข้างหลัง ซ้ายสุดคือตัวหน้า ตัวหน้ามีค่าเป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งแสนค่ะ ดังนั้น หนึ่ง ตัวนี้จึงมีค่าเป็น หนึ่งแสน ต่อไปไปดูที่ตัวที่สองค่ะ อ่านพร้อมกันค่ะ เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า เอ๊ะ มีทั้งหมดกี่หลักคะนักเรียน นับพร้อมกันค่ะ หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น ดังนั้นมีทั้งหมดกี่หลักคะ ห้าหลักค่ะ ดังนั้นหลักที่อยู่ฝั่งซ้ายสุด เอ๊ะ เลขเก้าตัวหน้าหรือตัวหลังเอ่ย ถูกต้องค่ะ เลขเก้าตัวหน้าคือตัวที่ซ้ายสุด มีค่าเป็น เก้าหมื่น ดังนั้นนักเรียนสรุปได้หรือยังคะว่า หนึ่งแสน กับ เก้าหมื่น เอาคุณเรียกง่ายๆเลยนะ แค่ เก้าหมื่น เนี่ย หนึ่งแสน กับ เก้าหมื่น ตัวไหนมาก ดังนั้นจะได้ว่า หนึ่งแสน มากกว่าเท่าไหร่คะนักเรียน เก้าหมื่น ค่ะ อ่ะ มาดูนะคะ เราสามารถสลับกันได้ หนึ่งแสน มากกว่า เก้าหมื่น หรือ เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า น้อยกว่า หนึ่งแสน ค่ะ อันนี้คือการเปรียบเทียบโดยใช้อะไรคะ โดยใช้ค่าประจำหลักหรือใช้หลักของตัวเลขนั่นเอง สังเกตเรามาทวนอีกรอบค่ะ หนึ่งแสน มี หก หลักค่ะ เก้าหมื่น ตัวล่างมี ห้า หลักค่ะ ดังนั้น หก หลักก็ต้องมากกว่ากี่หลักคะนักเรียน ห้า หลักถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะค่ะ สำหรับตัวอย่างนี้นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า ดูให้ดีนะคะ เราจะอ่านตัวแรกพร้อมๆกันนะคะ แล้วดูว่าเราจะสังเกตสังเกตเห็นอะไร เริ่มตัวแรกค่ะ สี่หมื่นห้าพัน เจ็ดร้อยแปดสิบ กับ เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด สังเกตอะไรไหมคะ นักเรียนลองสังเกตดูว่าตัวแรกค่ะ ตัวแรกตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะที่คุณครูขีดเส้นใต้ เลขสี่ตัวนี้เราอ่านว่าอะไรคะ สี่หมื่น ค่ะ ต่อไปค่ะ เลขเก้าตัวนี้ค่ะ เราอ่านว่าอะไรคะ เก้าพัน อ่านเหมือนกันไหมคะ ไม่เท่ากันแล้ว แล้วมาดูที่สังเกตที่จำนวนหลักค่ะ ตัวหน้าค่ะ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ มีทั้งหมดกี่หลักคะนักเรียน ห้าหลักค่ะ ต่อไปค่ะ เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ มีทั้งหมดกี่หลักคะ สี่หลักค่ะ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ง่ายๆว่า ห้าหลักก็จะต้องทำไมคะ มากกว่ากี่หลักนะคะ สี่หลักนั่นเองค่ะ หรือถ้าจะสรุปเป็นหลักการก็คือ หลักหมื่นห้าหลักก็คือหลักหมื่นจะต้องมากกว่าหลักอะไรนั่นเองคะ หลักพันค่ะ ดูเห็นไหมคะ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ มากกว่า เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด โดยคุณครูอยากจะให้นักเรียนเข้าใจดังนี้นะคะว่า จำไว้เสมอว่าตัวหน้าค่ะ ตัวหน้าตัวนี้นะคะ เห็นไหมที่คุณครูแรงสีฟ้าไว้ โทษค่ะ แรงสีเหลืองไว้ ตัวหน้าตัวนี้เนี่ยค่ะนักเรียน เราจะทำไมคะนักเรียน เราจะยึดเป็นหลักเสมอ เราจะดูตัวหน้าเป็นหลักเสมอ ถ้าตัวหน้ามาก เราจะใส่เครื่องหมายอะไรคะนักเรียน ใส่เครื่องหมายมากกว่า แต่ถ้าตัวหน้าน้อย เราจึงต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะ น้อยกว่า เอ๊ะ นักเรียนของคุณครูยังจำเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าได้หรือเปล่า เรามาทวนกันอีกหนึ่งรอบค่ะ ครูจะเขียนให้นักเรียนดูนะคะ ดูนะคะ อันนี้คือเครื่องหมายมากกว่าค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้คือเครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะนักเรียน ดูค่ะ ข้อที่หนึ่ง อ่านว่าอะไรคะตัวแรก แปดพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะคะ ดังนั้นสังเกตไหมข้อหนึ่ง ตัวหน้ามีกี่หลัก สี่หลัก ต่อไปตัวหลังมี ตัวหลังมีกี่หลักคะ ห้าหลัก ดังนั้นตัวหน้า สี่หลักก็ต้องน้อยกว่ากี่หลัก ห้าหลัก หรือสรุปง่ายๆว่าหลักพัน ก็ต้องน้อยกว่าหลักอะไรนั่นเอง หลักหมื่น ทีนี้เวลาใส่เครื่องหมายค่ะ เราบอกแล้วว่าเราดูตัวหน้าเป็นหลัก อ่ะ ดูนะคะ ครูจะขีดละ อ่ะ ดูตัวหน้าเป็นหลักค่ะ ดังนั้นถ้าเราดูตัวหน้าเป็นหลัก สังเกตตัวหน้าเนี่ยมากหรือน้อย ตัวหน้าน้อยใช่ไหม ดังนั้นเราจึงต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะนักเรียน ใส่เครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ อ่า ใส่เครื่องหมายน้อยกว่า คือตัวนี้นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูที่ข้อสองค่ะ อ้าว ดูข้อสองนะ ข้อสอง ข้อสองอ่านพร้อมกันค่ะ หนึ่งแสนกับ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สังเกตค่ะ หนึ่งแสนมีทั้งหมดกี่หลัก นักเรียนนับง่ายๆเลยมีกี่ตัวเท่านั้นเอง หกตัวใช่ไหม หกตัวแสดงว่าเป็นกี่หลักคะ หกหลักค่ะ ต่อไปตัวหลังมีกี่หลักคะ มีห้าหลักค่ะ ถูกต้องค่ะ ดังนั้นหกหลักก็จะต้องมากกว่ากี่หลักคะนักเรียน ห้าหลักใช่ไหม ดังนั้นครูบอกแล้วว่าให้ดูตัวอะไรเป็นหลัก ดูตัวหน้าเป็นหลัก อ่า ดูตัวหน้าเป็นหลักนะคะ พอเราดูตัวหน้าเป็นหลัก เราสรุปก่อนเลยว่าตัวหน้ามากหรือน้อย ตกลงมากหรือน้อยคะ มากเก่งมากค่ะ ถ้าตัวหน้ามาก เราจะต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะนักเรียน มากกว่าค่ะ อ่า ครูจะใส่แล้วนะ เครื่องหมายมากกว่า หันไปทางนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ดูตัวอย่างที่สามค่ะ ตัวอย่างที่สาม เอ๊ะ เลขสามนำหน้าเหมือนกันเลยอะ แต่ตัวหน้าคืออะไรคะ สามพันหก ตัวหลังคืออะไรคะ สามหมื่นหก เห็นไหม อ่า ต่างกันแล้ว ต่อไปมาสังเกต ตัวหน้ามีกี่หลัก สี่หลัก ตัวหลังมีกี่หลัก ห้าหลัก ดังนั้นตัวหน้า ครูบอกว่าให้เอาตัวหน้าเป็นหลัก อ่า ขออนุญาตขีด เอาตัวหน้าเป็นหลัก ดังนั้นถ้าเอาตัวหน้าเป็นหลัก ตัวหน้ามากหรือน้อย สี่หลักมากหรือน้อย น้อยใช่ไหม ดังนั้นเราจึงต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะนักเรียน น้อยกว่านั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูข้อสุดท้ายค่ะ คือข้อที่เท่าไหร่คะ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่ค่ะ อ่านพร้อมกันค่ะ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ กับ เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ สังเกตไหม ตัวหน้า ห้าหมื่น ตัวหลัง เก้าพัน อย่าบอกว่า ห้า น้อยกว่า เก้า ไม่ได้นะ เพราะ ห้า อยู่หลักอะไรนั่นเอง หลักหมื่น แล้วตัวหน้าของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่หลัก ห้า หลักแน่ แต่ตัวหลังของเรามีแค่กี่หลัก สี่หลักค่ะ ดังนั้นหลักหมื่นก็ต้องมากกว่าหลักอะไรนั่นเอง หลักพัน แล้วก็จำนวน ห้า หลักก็ต้องมากกว่าจำนวนกี่หลักอยู่แล้ว สี่หลักอยู่แล้ว ดังนั้นคุณครูเคยบอกเสมอว่าให้เอาตัวไหนเป็นหลักนะคะ ตัวหน้าเป็นหลัก ดังนั้นตัวหน้าเป็นหลักตัวหน้ามากหรือน้อย ตัวหน้ามาก ตัวหน้ามากก็ต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายมากกว่าค่ะ โอเคไหมคะ นักเรียนพอจะเข้าใจไหม ครูอธิบายไปทั้งหมด สี่ ตัวอย่างแล้ว ต่อไปค่ะ ไปดูการเปรียบเทียบอีกลักษณะหนึ่งนะคะ ค่ะ สำหรับตัวอย่างนี้นะคะ เราจะมีข้อมูลเป็นตารางให้นักเรียน เป็นการฝึกดูตารางไปในตัวนะคะ ทีนี้เรามาอ่านพร้อมกันนะคะ อ่านที่หัว โจทย์ของตารางก่อนค่ะ เขาบอกว่าอะไรคะนักเรียน เขาบอกว่าจำนวนเหรียญรางวัลรวมของการแข่งขันกีฬาซีเกม จนถึงครั้งที่ ยี่สิบแปด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของ ห้า ประเทศดังนี้ นักเรียนดูค่ะ อันแรกนะคะนักเรียน นักเรียนดูที่ประเทศ ประเทศมีประเทศอะไรบ้างคะ อันแรกประเทศอะไรคะ มาเลเซีย สังเกตธงด้วยนะคะ แล้วลองฝึกจำดูนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นประเทศอะไรคะ อินโดนีเซียค่ะ ต่อไปค่ะ ประเทศอะไรคะ ประเทศไทยค่ะ ต่อไปประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ และต่อไปประเทศสิงคโปร์ค่ะ ต่อไปค่ะ ช่องต่อไปจะเป็นเหรียญค่ะ ดูค่ะ เหรียญทองค่ะนักเรียน เหรียญทอง เหรียญทอง เหรียญเงิน เหรียญทองแดง และรวม สังเกตดูง่ายๆค่ะ เราจะดูเป็นแนวนอนเฉียงไปนะคะ ประเทศมาเลเซียค่ะ ได้เหรียญทอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า เหรียญ ได้เหรียญเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ ได้เหรียญทองแดง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม เหรียญ ได้เหรียญรวมทั้งหมดเลย สามเหรียญแบบเนี่ย คือ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง เหรียญ ทีนี้เราลองมาดูประเทศเราบ้างดีกว่า ประเทศเราประเทศอะไรนักเรียนรู้ไหมจำได้ป่ะ เราอยู่ในประเทศอะไรเนี่ย ใช่ถูกต้องค่ะ เราอยู่ในประเทศไทย ดังนั้นเรามาดูเลยค่ะ ประเทศไทยได้เหรียญทอง โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ สองพันแปดสิบเก้า เหรียญ เหรียญเงินอ่านพร้อมกันไหมคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง เหรียญ เหรียญทองแดง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญ และรวมเป็นทั้งหมด ห้าพันห้าร้อยห้าสิบแปด เหรียญ ส่วนประเทศที่เหลือนักเรียนลองอ่านเองนะคะ แล้วลองทำความเข้าใจค่ะ ทีนี้นักเรียนลองมาดูค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามถามว่าอะไรคะ โจทย์ถามว่าดูค่ะ ดูอันบนนี้นะ คุณครูบอกว่าจำนวนเหรียญรางวัลรวมของประเทศไทย มากกว่าหรือน้อยกว่าประเทศอินโดนีเซีย ดังนั้นค่ะ ในประเทศไทย ประเทศไทยเนี่ยมีเหรียญรวมเท่าไหร่คะ เมื่อกี้เราอ่านกันไปแล้วเนาะ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบแปด เหรียญค่ะ ส่วนประเทศอินโดนีเซียจำได้ไหมคะ ประเทศอินโดนีเซียคือ สี่พันแปดร้อยห้าสิบสอง เหรียญ เอ๊ะ เริ่มงงแล้วสินะ เราจะเปรียบเทียบอย่างไร เมื่อกี้หลักไม่เท่ากัน เราเปรียบเทียบได้ง่าย แต่ตอนนี้หลักเท่ากันแล้วค่ะ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีทั้งหมดกี่หลักคะ สี่หลัก สี่พันแปดร้อยห้าสิบสอง มีทั้งหมดกี่หลัก สี่หลักเหมือนกันเลย ดังนั้นค่ะ หลักการเปรียบเทียบนะคะนักเรียน ให้นักเรียนเปรียบเทียบหลักที่อยู่ซ้ายสุดก่อนค่ะ ซ้ายสุดคือหลักอะไรคะนักเรียน หลักพันนั่นเอง สองตัวนี้ใช่ไหมคะ เราจะต้องเปรียบเทียบเลขห้ากับเลขอะไรก่อนคะ เลขสี่ ซึ่งอยู่ในหลักอะไร หลักพันค่ะ ดังนั้น ห้า อยู่ในหลักพัน มีค่าเท่าไหร่คะนักเรียน ห้าพัน เดี๋ยวแบบฝึกหัดเราก็ต้องเป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ สี่ อยู่ในหลักอะไร พัน มีค่าเท่าไหร่คะ สี่พัน ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า ครูขออนุญาตเขียนเล็กน้อยนะคะ ดูนะคะ นักเรียนเราจะสรุปได้ว่าตัวหน้าค่ะ เห็นไหม ตัวทึบๆของครูเนี่ย สังเกตไหมว่า ห้าพัน จะต้องวันทำไมคะ มากกว่าอะไรนั่นเอง ห้าพัน จะต้องมากกว่า สี่พัน ค่ะ เห็นไหมคะ ห้าพัน จะต้องมากกว่า สี่พัน ดังนั้นเรารู้แล้วว่าตัวบนจะต้องมากกว่าตัวล่าง ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า ห้าพันห้าร้อยห้าสิบแปด มากกว่า สี่พันแปดร้อยห้าสิบสอง ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามเมื่อกี้เราต้องตอบเป็นตัวหนังสือเป็นตอบเป็นคำบรรยายว่า จำนวนเหรียญรางวัลรวมของประเทศไทยมากกว่าประเทศอะไรคะนักเรียน อินโดนีเซียค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะนักเรียน ตัวอย่างต่อไปจะเป็นเลขที่เยอะขึ้นนะคะ ดูค่ะ คุณครูให้เปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบจำนวนคือ อ่านพร้อมกันค่ะ สี่หมื่นสามพันสองร้อยสามสิบ เอ๊ะ เมื่อกี้เป็นหลักหมื่น ตอนนี้กลาย เมื่อกี้เป็นหลักพันใช่ไหม ตอนนี้เป็นหลักอะไรแล้ว หลักหมื่นแล้วค่ะ กับเลขอะไรคะ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เอ๊ะ สังเกตเห็นอะไรไหม ข้อนี้ ห้าหลักเหมือนกันทั้งสองตัวเลยอะ ข้างหน้าก็ห้าหลัก ข้างหลังก็ห้าหลัก ต่อไปเราจะต้องมาเปรียบเทียบทีละตัวค่ะ เปรียบเทียบตัวที่อยู่ขวาหรือซ้ายก่อน อ่า ถูกต้อง ต้องเปรียบเทียบตัวที่อยู่ซ้ายสุดก่อนนะคะนักเรียน ดังนั้นค่ะ ตัวที่อยู่ซ้ายสุดของเราดูนะคะ อ่า ดูค่ะ เขาบอกว่า สี่หมื่นสามพันสองร้อยสามสิบ กับ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เป็นเลขห้าหลักเหมือนกัน เห็นไหม เหมือนที่คุณครูบอกเลย แล้วหลักซ้ายสุดค่ะ คือหลักอะไรคะ หลักหมื่น ถูกปะ ต่อไปตัวถัดไปก็คือหลักอะไรคะ หลักพัน ลองมาดูค่ะ ดูนะ คุณครูขออนุญาตเขียนให้ดูเล็กน้อยนะคะ อ่ะ เป็นจุดแดงไปละ ดูค่ะ ตัวหน้าค่ะ ตัวหน้าสังเกต ให้สังเกตทีละหลัก หลักหมื่นตัวนี้เนาะ โอ้โห ตัวหนังสือครูใหญ่มากเลย หลักหมื่นตัวนี้สังเกตว่าเป็นเลขอะไรเหมือนกัน สี่เหมือนกัน มันเท่ากันเลยอะ ถ้ามันเท่ากันมันเปรียบเทียบได้ไหมคะ ไม่ได้ ดังนั้นค่ะ อ่ะ ครูขออนุญาตลบออกก่อนเนาะ ต่อไปหลักเลขสี่ไม่ได้ หลักหมื่นไม่ได้ เราเปลี่ยนเป็นอะไรดีคะ เดี๋ยวครูเอาจุดให้เล็กลงกว่านี้เนาะ อ่ะ เราเปลี่ยนเป็นอะไร หลักอะไรเนี่ย หลักพัน สังเกตไหมหลักพันคือเลขอะไร เลขสามกับเลขสาม อ้าว เท่ากันอีกแล้วค่ะ เปรียบเทียบไม่ได้ ดังนั้นหลักหมื่นก็เทียบไม่ได้ หลักพันก็เทียบไม่ได้ ดังนั้นเราไปตัวถัดไปขวามือค่ะ ครูขออนุญาตลบก่อนเนาะ อ้าว ตัวต่อไปขวามือคือหลักอะไร หลักร้อยค่ะ ดูหลักร้อยที่ครูวงไว้ให้นะ สังเกตไหม หลักร้อย หลักร้อยเป็นเลขอะไรคะ ตัวบนเป็นเลขสอง ตัวล่างเป็นเลขหนึ่งค่ะ ดังนั้นเลขมันแตกต่างกันเปรียบเทียบได้หรือยัง อ้าว เก่งมากค่ะ เปรียบเทียบได้แล้ว ดังนั้นตัวบนค่ะ เลขสองอยู่ในหลักอะไรคะ เลขสองอยู่ในหลักร้อยค่ะ มีค่าเป็นเท่าไหร่คะนักเรียน สองร้อยค่ะ ต่อไปตัวล่างเลขหนึ่งอยู่ในหลักร้อยเหมือนกันเลย มีค่าเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยค่ะ เราจึงสรุปได้ว่า สองร้อย ทำไมคะ มากกว่าอะไรนั่นเอง หนึ่งร้อย ดังนั้นถ้า สองร้อย ตัวบนมากกว่า หนึ่งร้อย ตัวล่าง เราจึงสรุปได้ว่า สี่หมื่นสอง สามพันสองร้อยสามสิบ มากกว่า สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เป็นไงบ้างคะนักเรียน เข้าใจกันแล้วหรือยัง ถ้าเข้าใจแล้ว ครูจะพานักเรียนไปทำแบบทดสอบกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ของการเรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนค่ะ ทีนี้ค่ะ ครูมีตัวอย่างทั้งหมด สี่ ตัวอย่างนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้ลองทดสอบทำดูค่ะ ดูตัวอย่างที่หนึ่งเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ อ่านว่าอะไรคะนักเรียน แปดพันเก้าร้อยยี่สิบหก ค่ะ กับ สี่พันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด สังเกตง่ายๆไหมคะว่าตัวหน้ามีทั้งหมด สี่ หลัก ตัวหลังก็มีทั้งหมดกี่หลักคะ สี่ หลักเก่งมากค่ะ ดังนั้นถ้ามี สี่ หลักเท่ากัน เราจะเปรียบเทียบตัวที่อยู่ด้านขวาหรือซ้าย อ้าว เก่งมาก อยู่ด้านซ้ายสุดค่ะ ดังนั้นซ้ายสุดของตัวหน้าคือเลขอะไรคะนักเรียน เลขแปดค่ะ และซ้ายสุดของตัวหลังคือเลขอะไรคะ เลขสี่ค่ะ เห็นไหมที่ครูเขียนตัวแดงๆลงไปค่ะ ต่อไปให้นักเรียนเปรียบเทียบค่ะ เลขแปดกับเลขสี่ สังเกตไหมว่า แปด กับเลขสี่ อยู่หลักอะไรนั่นเอง หลักพันค่ะ ดังนั้นตัวหน้าที่ครูเขียนเส้นใต้เลขแปด แปดพัน ตัวหลังมีค่า สี่พัน ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า แปดพัน มากกว่า สี่พัน ดังนั้นถ้าเราสรุปได้ว่าตัวหน้ามากกว่าตัวหลัง ดังนั้นข้อนี้เราจึงต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะนักเรียน มากกว่า ถูกต้องค่ะ ต่อไปไปดูที่ข้อสองกันเลยค่ะ ข้อที่สองนะคะ โจทย์ว่า ห้าพันแปดร้อยแปดสิบสอง ค่ะ กับ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้า สังเกตไหม สี่หลักทั้งสองตัวอีกแล้ว ดังนั้นถ้าเป็นสี่หลักทั้งสองตัว เราต้องสังเกตตัวที่อยู่ซ้ายสุดก่อน ซ้ายสุดของตัวหน้าคือเลขห้า ซ้ายสุดของตัวหลังก็คือเลขอะไรคะ เลขห้า เปรียบเทียบสิ อ่า เปรียบเทียบยัง เมื่อเปรียบเทียบแล้วสังเกตไหม ห้ากับห้า โอ๊ย เท่ากันอีกแล้ว ตัดสินไม่ได้เลยว่าใครได้มากกว่าหรือน้อยกว่า ดังนั้นเราจะขยับไปตัวที่เท่าไหร่คะ ตัวที่สอง ตัวที่สองอยู่หลักอะไรอ่ะ เดี๋ยวครูขออนุญาตลบก่อนเนาะ อ่า ตัวที่สองอยู่หลักพัน ไม่โทษค่ะ หลักร้อยใช่ไหม หลักร้อยนี่คือเลขอะไร แปด ตัวหลังก็เป็นเลขแปด อ้าว อีกแล้ว สังเกตไหม แปดกับแปดเหมือนกันอีกแล้วค่ะนักเรียน แปดกับแปดมันเท่ากัน ดังนั้นเราทำไมไม่ได้ เปรียบเทียบไม่ได้ใช่ไหม ดังนั้นหลักร้อยเราจะไม่ดูละ ครูขออนุญาตลบทิ้งเลยเนาะ เพื่อกันงงเนาะ ต่อไปหลักร้อยเราไม่ดูแล้ว เราไปดูหลักอะไรแทน หลักสิบค่ะ ถูกต้อง หลักสิบ เอ๊ะ หลักสิบ สังเกตไหมหลักสิบ อ้าว หลักสิบก็เป็นเลขแปดเหมือนกันอีกแล้ว เปรียบเทียบกันไม่ได้อีกแล้วค่ะนักเรียน มันเท่ากันนะคะ ดังนั้นเราจึงต้องไปเปรียบเทียบตัวสุดท้าย ครูขอเปลี่ยนสีเนาะ เป็นสีฟ้าละกัน คือเลขหลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยคือเลขสองกับเลขเก้า เห็นไหมที่ครูโยงสีฟ้า ดูที่เลขสองกับเลขเก้า ดังนั้นข้อสองเนี่ย เลขสองตัวเนี้ย เนี่ย เนี่ย เลขสองตัวเนี้ยมีค่าสอง และเลขเก้าตัวหลังก็มีค่าเท่าไหร่คะนักเรียน เก้า ใช่ไหม ดังนั้นค่ะ เราจึงสรุปได้ว่า สอง มากกว่าหรือน้อยกว่าเก้า น้อยกว่าค่ะ สอง น้อยกว่าเก้า ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าตัวหน้า ห้าพันแปดร้อยแปดสิบสอง น้อยกว่าอะไรคะ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ดังนั้นข้อนี้ต้องใส่เครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ ต่อไปค่ะ ไปดูข้อที่สามกันเลยค่ะ ข้อที่สามโจทย์คือ หนึ่งหมื่น กับ หนึ่งหมื่นสิบเอ็ด เอ๊ะ ถ้าเราลองไม่เปรียบเทียบดู นักเรียนคิดว่า หนึ่งหมื่น มากกว่าหรือน้อยกว่า หนึ่งหมื่นสิบเอ็ด อ่า ลองคิดซิ คิดซิ ให้เวลานับ หนึ่ง สอง สาม ตอบว่าอะไรคะ ตอบว่า หนึ่งหมื่น น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสิบเอ็ด ถูกต้องค่ะ เพราะสังเกตไหม อันเนี้ยเรามีแค่ หนึ่งหมื่น เองอะ แต่อันนี้ หนึ่งหมื่น ก็จริง แต่ฉันมีเพิ่มให้เธอเท่าไหร่ สิบเอ็ด ค่ะ อันนี้ลองแบบเปรียบเทียบแบบใช้การจินตนาการดูนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายคือข้อที่เท่าไหร่คะนักเรียน ที่สี่ค่ะ อ่านดูนะคะ สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย กับ สามหมื่นห้าพันเอ็ด ตัวหลังต่อท้ายต้องใช้คำว่าอะไรคะนักเรียน ต้องใช้คำว่าเอ็ดนะ อย่าใช้คำว่าหนึ่งนะ อ่านว่า สามหมื่นห้าพันเอ็ด นั่นเองค่ะ ทีนี้ลองมาสังเกตแบบรวดเร็วว่องไวเลยนะ สังเกตรวดเร็วว่องไวคือตัวหน้า สามหมื่นห้าพัน ตัวหลังก็อะไรเหมือนกัน สามหมื่นห้าพัน อ้าว คุณเหมือนกันนี่ ต่อไปค่ะ หลักร้อยเลย หลักร้อยตัวหน้าเป็นเลขหนึ่ง แต่หลักร้อยตัวหลังเป็นเลขอะไร ศูนย์ ดังนั้น หนึ่งร้อย ต้องมากกว่าอะไรคะ ศูนย์อยู่แล้วใช่ไหม ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย มากกว่าอะไรคะ สามหมื่นเอ็ด นั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะ ได้ลองทำดูแล้วใช่ไหม ลองทำดูแล้ว ลองศึกษาจากที่คุณครูสอนดูแล้ว นักเรียนจะต้องทำไมคะ ไปทำในแบบฝึกค่ะ อ๋อ เดี๋ยวครูหาแบบฝึกก่อนเนาะ ไปทำในแบบฝึกที่เท่าไหร่คะนักเรียน หนึ่งจุดสี่ ใช่ไหมคะ ของนักเรียนชั้นป สาม เป็น หนึ่งจุดสี่ เป็นตัวอะไร ตัวนี้นั่นเองอ่าไปลองฝึกทำดูนะคะ แล้วส่งมาให้คุณครูตรวจ อย่าลืมเขียนเลขที่ถูกหน้านะคะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ เราก็เจอกันแค่นี้ก่อน แล้วเราจะมีคลิปหน้ามาให้นักเรียนได้รับชมอีก บ๊ายบายค่ะ